อันนี้เราจะใส่ น้ำสลัดแล้วก็เราจะใส่ปูอัดด้วย อันนี้เราทำสองหน้า ใส่น้ำสลัดแล้วก็ใส่มะเขือเทศ อันนี้แล้วแต่คนชอบ แต่เด็กๆชอบอยู่แล้ว ตึ๊บตึ๊บ อันนี้เราก็ใส่เป็นซอสมะเขือเทศ ตึ๊บตึ๊บ ใส่ปูอัด ตึ๊บตึ๊บ ใส่น้ำสลัดอีกสักหน่อยก็ได้นะตึ๊บ ตึ๊บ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  ตึ๊บตึ๊บ อืม โอเค ขนมปังประกบ ตึ๊บตึ๊บ
แล้วก็
นี่เราจะทำแซนด์วิช
ใส่มันก็ไปใช่แล้วเราก็ปิด ปิดปิดปิดสิพี่ปิด
อื
ตึงตึงปิดลงไปเลย
ม โอเคทีนี้ก็รอ
โอเค แล้วตรงนี้เหมือนเดิมมันก็ไปอยู่นะไง
โอเค
กดขึ้นมา
ว้าวน่ากินไหม
เสร็จเรียบร้ อยนี่ไง
อ่าตอนนี้
โอเคเราใส่จาน
ปึ๊บปึ้ง สวยงามมากค่ะ แซนด์วิชไส้กรอกปูอัด จริงๆโอเค
โอเค
เดี๋ยวเรามาหั่น เรา
อืมโอเค
โอเคเดี๋ยวเรามาดูไส้ข้างในกันว่ามันน่ากินแค่ไหน ว้าวดูสิว้าว น่ากินมากเลย
ได้มันได้เลย
ว้าว โอเค
ใช่หกสิบวินะมันโดนอยู่
จุดเจน ว้าวเรียบร้อย
เสร็จ
ดู ว้าวอร่อยไหม ไหนดูดิ อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
นี่มองกล้องด้วย
มองกล้องด้วยกิน
มาแซนด์วิชมาเสิร์ฟครับ
อีกแล้ว
สำหรับคน
แล้ว
ตั้งใจเรียนหนังสือ
ว้าว
เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เรากินมาแล้วนะ
อ่าลองชิมดูซิอร่อยไหม
มันใส่อะไรก็ไม่รู้แต่ชิมดีกว่ามีมายองเนสกับปู
ไส้กรอกแล้วก็ปูอัด นี่ อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับโอโซน
อร่อยแต่ร้อน
มันร้อนสิครับเพราะมันเพิ่งทำมา
แล้วให้กินก่อนทำไม
อยู่ ติวติวหนังสืออยู่
วางก่อนก็ได้
อ่ะ ถือ เดี๋ยวเอาไปให้พี่ตูนชิมด้วย
ป้าวางไว้ในจานวางทำไมอ่ะ ก็มันร้อน
อ่ะ ถือไปของ
พี่ตุ้มบอกว่าใหญ่ค่อยกิน
ถือของกีตาร์ไป อ่ะให้พี่ตูนชิม พี่ตูนก็เรียนหนังสืออยู่ เอาขนมมาเสิร์ฟ
โอ้ยร้อน
ขอบคุณครับ
ชิมชิม
ก่อนตามตาดูนะ